ปัจจุบัน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแหล่งปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 หลังนาเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสาน ในปี 2566 คาดว่าจะมีเนื้อที่ปลูกถึง 68,415 ไร่ เพิ่มจากปีที่ผ่านมา 954 ไร่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.29 ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เฉลี่ย 820 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มจากปีที่ผ่านมา 3 กิโลกรัมต่อไร่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.37 คาดว่าผลผลิตรวมทั้งจังหวัด 56,100.30 ตัน เพิ่มจากปีที่ผ่านมา 2,528.81 ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.25 ราคาที่เกษตรกรขายได้ ณ ความชื้น 14.5% เฉลี่ย 11.13 บาทต่อกิโลกรัม สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 อุบลราชธานี ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 หลังนา พบว่ามีต้นทุนการผลิตต่อไร่ 6,060 บาทต่อไร่ ให้ผลตอบแทนต่อไร่ 9,126 บาทต่อไร่ คิดเป็นผลตอบแทนสุทธิต่อไร่ 3,066 บาทต่อไร่ หรือ 3.74 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 หลังนา จะทยอยออกสู่ตลาดในช่วงปลายเดือนมีนาคม ถึงต้นเดือนพฤษภาคม 2566 คาดการณ์ปีนี้ไม่มีปัญหาเรื่องโรคและแมลง และมีปริมาณน้ำเพียงพอ ประกอบกับเกษตรกรในพื้นที่ มีประสบการณ์ในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 หลังนาเป็นเวลานาน รวมทั้งเป็นพืชใช้น้ำน้อย สร้างรายได้หลังฤดูทำนา และสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรในพื้นที่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลงชมแปลงข้าวโพดกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาที่แปลงเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านเกษตรกรแนะนำชื่อตัวเองนะคะค่ะพ่อ
กับผมนายอุดร แก้วสิงห์ อยู่บ้านมุ่งมั่ง หมู่7ตำบลโพใหญ่ อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้พ่อปลูกข้าวโพดทั้งหมดกี่ไร่คะ
10 ไร่ครับ
จำนวน10 ไร่แล้วปลูกมาแล้วประมาณกี่ปีคะ
4-5 ปีครับ
4-5 ปีมีหน่วยงานหรือมีองค์กรให้ทุนมาสนับสนุนในการปลูกหรือเปล่าคะ
แต่ก่อนไม่มีครับ
แต่ก่อนไม่มีแล้วณปีนี้
ปีนี้ พีพี ให้ทุนมา
CP ให้ทุนมา
ให้พันธุ์ให้ปุ๋ยให้มา
ให้ทุนให้พันธุ์ให้ปุ๋ยเข้ามาสนับสนุนในการปลูกครั้งนี้
ครับ
และมีการประกันรายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ